สวัสดีค่ะ เราก็มาชมกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้พี่ลิดาก็เข้ามานั่งในรถไฟ พันดุทาเป็นอย่างนี้ เดินโซนค่ะ นักเหรอ นี่นะคะ เรานั่งกันอย่างนี้นะคะโมโตลิตกาโนเชคูดอนวิชิตเต นี่นะคะก็นั่งอย่างนี้นะคะ บนรถไฟนะคะ รถไฟที่จะเดินลงไปข้างล่างนี้นะคะ จะลงไป ที่ต้องใส่แมสนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ คนเยอะมากต้องใส่แมสนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทางลงไปมันเป็นสลิงลงไปนะคะ ก็พี่ดาได้นั่งนะคะ ตอนลงนะคะ ตอนขึ้นมาแบบนี้พี่ดาต้องยืนนะคะ เพราะอะไร มันคนเยอะนะคะ ก็เลยได้นั่งข้างหน้าตอนลงนะคะ พี่ดาก็จะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูว่าลงยังไงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ พอคนเข้ามาเต็มแล้วเดี๋ยวเขาก็ลงนะคะ ก็ไม่นานนะคะ ประมาณสัก กูมองอย่างนี้นี่แต่ก่อนเนี่ยสิก็
Så sånn.
ทอนมินิตอะไร
4 minutter, kanskje.
4 นาทีนี่เองค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ ก็นั่งดูวิวไปด้วยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะนี่วิวจริงๆเลยนะคะ เนี่ย เพราะว่ารถไฟเป็นหน้าต่างแก้วหมดเลยนะคะ บนรถไฟเนี่ย เห็นไหมคะ เราก็นั่งดูวิวลงไปด้วยเลย สวยมาก นี่ เป็นรถไฟ สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ
Det dytter litt frem.
ก็เดี๋ยวก็มาดูคลิป2กันนะคะว่า ตอนรถไฟลงแล้วจะเป็นยังไง พี่ดาขอถ่ายรูปหน่อยแป๊บนึง